การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา วันนี้น้องโบเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมค่ะ ขอบคุณความตั้งใจของน้องนะคะ ขนาดไปโรงเรียนแล้วก็ยังแบ่งเวลาทำคลิปมาให้เลย
โบเป็นคนใต้นะคะ เวลาพูดภาษากลางก็จะมีสำเนียงใต้อยู่บ้าง ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โบสกุลซากุระด้วยนะคะ ยิงเลยเพื่อนมันอยู่ด้านหลัง เฮ้ยอะไรวะ แพ้เลยเห็นไหมโธ่ พาร์ทกินข้าวก่อนลูก ไข่เจียวอีกแล้วหรอ กินไปก่อนนะลูก เดี๋ยวรอเงินเดือนแม่ออกจะทำอย่างอื่นให้นะ ไม่เอาเงินมา พัดจะไปซื้อข้าวข้างนอกกิน แม่มีแค่นี้ลูก เอามา มีปืนลูกซองไหมเพื่อน เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ยิงเลย ระวังนะ ยิงเลยอย่างนั้นแหละ <laughs> มันเหลือคนเดียวแล้วเพื่อน พาร์ทยังไม่นอนอีกหรอ เบาเสียงหน่อยได้ไหมแม่นอนไม่หลับ แม่เข้าไปนอนข้างนอกสิ พัดจะเล่นเกม พาร์ทแม่ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมกินนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ เออ รู้แล้วนะ คนจะนอน เฮ้ย นี่เงินเดือนของป้า ฉันจ่ายล่วงหน้าก่อนนะ พอดีฉันจะย้ายบ้านนะและคงไม่ได้จ้างป้าแล้วอ้าวแสดงว่าป้าต้องหางานใหม่สิคะ ฉันขอโทษด้วยนะ แต่ฉันให้เงินเพิ่มไว้ทำการค้าขายนะ ขอบคุณนะคะคุณนาย พาร์ทยังไม่ตื่นอีกหรอลูก เมื่อเช้าแม่ลืมเก็บผ้าที่ตากไว้ ลูกเก็บให้แม่ยัง ผ้าอะไรอ่ะไม่รู้ เปียกหมดเลย เฮ้อ แล้วแม่จะห่มกับอะไรล่ะทีนี้ วันนี้เงินเดือนแม่ออก แม่ซื้อไข่ทอดมาให้แล้วนะ ใครมาวะ เฮ้ยไอ้พัดไปเที่ยวไหมวะ เออไปสิวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ แม่ แม่ เห็นบอกว่าวันนี้เงินเดือนออกให้พัดบ้างสิ เอาไปทำอะไรอ่ะลูก แม่ไม่มีอานทำแล้ว เงินที่เหลือนี้แม่จะเอาไว้ทำทุน เอานิดหน่อยเอง เอามา แม่ให้ไม่ได้จริงๆ แม่ต้องทำให้พัดใช้กำลังเองนะ โอ้ยพัดอย่าทำแม่นะลูก พัดกลับมานะลูก อ้าวดื่มเว้ยดื่มเว้ยนานๆที <laughs> วันนี้ฉันเลี้ยงไม่งั้น มีคนเลี้ยงว่ะวันนี้ <laughs> วันนี้แม่ไปขายของไปด้วยกันไหมลูก ไม่ แม่จะไปก็ไปเลย พัดจะนอน อย่าลืมล้างถ้วยล้างจานหุงข้าวด้วยนะ ไม่ต้องบอกนะ เฮ้ยไอ้พัดอยู่ไหมวะ อยู่อยู่เดี๋ยวไป รอก่อนนะเว้ย พัดลูกขโมยเงินแม่ไปใช่ไหม ทำไมลูกทำแบบนี้ฮะ แม่เก็บเงินก้อนนั้นไว้ใช้จ่ายแล้วลูกเอาเงินแม่ไปหมดเลยเหรอ แม่จะมาโทษพัดอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะ พัดไปเที่ยวก็ต้องมีเงินติดตัวบ้างสิ ถ้าลูกเอาเวลาที่ไปเที่ยวไปทำงานไม่ดีกว่าเหรอ ลูกโตแล้วนะ แม่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกได้นานอีกเท่าไหร่ ลูกต้องหยุดหยุดพัดไม่อยากฟังรำคาญ พัดจะไปไหนลูก พัดอย่าไป เครียดว่ะ แม่ไม่เข้าใจอะไรในตัวฉันเลย โถเว้ย พัดกลับมายังลูก <coughs> เฮ้ยไอ้พัดไม่กลับบ้านมา2 วันแล้วนะ ฉันว่าแกกลับบ้านบ้างเหอะ กลิ่นเหม็นอะไรวะ แม่มีอะไรตายหรือเปล่า เหม็นมากเลย แม่ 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 แม่นกกะว่าวเอ้ย ไข่ไว้ ให้แม่กาฟัง แม่พัดขอโทษ แม่พัดขอโทษสิ แม่หิวไหม พัดทำกับข้าวที่แม่ชอบเองเลยนะ แม่ลุกขึ้นมากินสิ แม่ แม่ลุกขึ้นมากินสิโธ่พัดเฮ้ย ป้าสงสารเองจริงๆ สงสารมันก็จริงนะ แต่ตอนที่แม่มันอยู่นะสิ มันกลับดูแลไม่ดีน่ะ ที่เขาว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ แม่ คืนนี้หนาวไหม เดี๋ยวพัดนอนเป็นเพื่อนนะ จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง แม่ แม่ แม่มาหาพัดเหรอ แม่ แม่อยู่ไหน พัด เอ็งพอจะทำใจได้บ้างยัง พ่ารู้ว่ามันทำใจยาก พัดคิดถึงแม่ แม่เอ็งไม่ได้ไปไหนหรอก แค่ย้ายจากความเป็นจริง ไปอยู่ในความทรงจำน่ะ เฮ้ย นี่เราตายแล้วเหรอเนี่ย นั่นร่างเรา ทำไมอยู่สภาพแบบนั้นล่ะ เจ้าหมดอายุขัยแล้ว ไหนบอกมาสิว่าตอนอยู่บนโลกมนุษย์ได้ทำความดีไว้บ้างไหม เจ้าผู้นี้อยู่กับแม่ของเขาไม่ช่วยแม่ทำงาน เล่นแต่เกม ทำร้ายผู้เป็นแม่ และดื่มเหล้า และยังขโมยเงินอีก ให้มันเป็นเปรต ไป พาไป ไม่ ผมสำนึกแล้ว ปล่อยผมเถอะนะ
ยังไงก็ฝากน้องโบด้วยนะ คิดว่าเป็นน้องสาวพี่อีกคนนึงแล้วกันค่ะ คนไหนที่ชอบผลงานก็สามารถตามไปได้ที่ช่องโบสคูซากุระค่ะ และสามารถ support พี่แตงกวาได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย